ครับประเด็นแรกครับกรณีนายศุภชัยสมเจริญประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ได้มีการเชิญ เกี่ยวกับกกต.สิบแปดจังหวัดนะครับมารับทราบปัญหา รวมถึงได้พูดคุยเรื่องปัญหาในการจัดการเลือกตั้งเมื่อวันวันนี้สิบเอ็ดกุมภาพันธ์โดยเฉพาะในประเด็นที่ทางประธานกกต.ได้ให้สัมภาษณ์ถึงยี่สิบแปดเขตที่ไม่มีผู้สมัคร ถึงจะต้อง แล้วก็ประธานกกต.ได้ ให้สัมภาษณ์ถึงการออกพระราชกฤษฎีกาซ้ำ ยังไงก็ต้องเลือกตั้งสองวันอยู่ดีนี่คือสิ่งที่ มองว่า ทางกกต.โดยเฉพาะ คณะกรรมการเลือกตั้งที่มีอำนาจหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งเนี่ย ก็ยังยืนยันว่ายี่สิบแปดเขตในแปดจังหวัดของภาคใต้ ที่ ยัง ผู้สมัครเนี่ยไม่สามารถจะรับสมัครได้กกต.ต้องการให้มีการ ออกพระราชกฤษฎีกาซ้ำ ซึ่งเรื่องนี้ครับผมและทีมกฎหมายก็ได้หารือกัน และก็มองว่าการออกพระราชกฤษฎีกาซึ่งออกได้สามกรณีเท่านั้น คือกรณีที่หนึ่งเลือกตั้งทั่วไปเกิดจากการ เกิดจากสภาเนี่ย ครบวาระสี่ปี กรณีที่สองเลือกตั้งทั่วไปอันเกิดจากการยุบสภาตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปด ซึ่ง ขณะนี้ก็ได้ดำเนินการโดยเฉพาะพระราชกฤษฎีกายุบสภาและมีให้มีการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ด และกรณีที่สาม มี การเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างลงกรณีที่สสเนี่ย นะครับได้ลาออกหรือเสียชีวิต หรือพ้นจากตำแหน่ง ในฐานที่มีความผิดนะครับ หรือลาออกเพราะเพราะพ้นจากตำแหน่งโดยกรณีใดๆก็แล้วแต่ ซึ่งสามกรณีนี้ สามารถออกพระราชกฤษฎีกาได้ และและเท่าที่กฎหมาย ได้กราพิกาต้องมีการนำทูลขึ้นทูลเกล้า และต้องอ้างตัวบทบัญญัติของกฎหมายและรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้อง เพราะนั้นในส่วน ที่นอกเหนือจากสามกรณีไม่มีกฎหมาย ใดๆนะครับให้การกาพระราชกฤษฎีกาได้เลยสรุปว่า กฎหมายให้อำนาจกกต.ที่จะประกาศ เช่นประกาศ ให้มีการเลือกตั้งใหม่ในกรณีที่ มีการร้อง เรื่องใบเหลืองใบแดง ก่อนที่จะมีการ นะครับหรือกรณีที่สอง กกต.สามารถประกาศให้มีการลงคะแนนใหม่ ก่อนการประกาศผล หรือการประกาศให้มีการลงคะแนนใหม่หรือนับคะแนนใหม่ นี่คือมีการการใช้อำนาจของกกต.ซึ่งเห็นได้ชัดว่ากกต.เนี่ย วันนี้ สามารถประกาศให้มีการสมัครและการลงคะแนนใหม่ได้เป็นอำนาจโดยเด็ดขาดของของกกต.ที่จะพึงกระทำได้ตามรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้น ยี่สิบแปด เขต และแปด แปดจังหวัดในภาคใต้ที่มีปัญหากกต.ต้องประกาศ โดยอาศัยอำนาจของตัวเอง ที่มีบทบัญญัติอยู่ในรัฐธรรมนูญ ตามมาตรา สองสามห้า ไม่ใช่ให้รัฐบาลออกพระราชกฤษฎีกาใหม่ใน ยี่สิบแปด เขต แปด จังหวัดซึ่งจะเป็นการ ไม่ชอบโดยรัฐธรรมนูญคือเรียกว่าการออกพระพระราชกฤษฎีกาที่ซ้อนพระราชกฤษฎีกาซึ่งจะไม่ชอบรัฐธรรมนูญก็จะเป็นการผิดรัฐธรรมนูญและทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ อันนี้ซึ่งผมมองว่านี่คือกับดัก ที่ กกต.ชุดนี้นะครับซึ่งผมก็แปลกใจว่าแทนที่จะ หาที่ปรึกษา รวมถึงฝ่ายกฎหมายที่เชี่ยวชาญโดยเฉพาะอดีตกกต.อย่างอาจารย์สดศรีที่ผมได้นำเรียนไปแล้ว อาจารย์ประพันธ์นายโกวิทแต่ ผมก็ทราบมาว่า ทางกกต.มีที่ปรึกษาเช่น อาจารย์ สุรพลนิติไกรพจน์ รวมทั้งที่ปรึกษารวมทั้งฝ่ายกฎหมายเช่นอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์อย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ที่ปรึกษาเหล่านี้ ท่านเองเนี่ย ได้แสดง ถึง วิสัยทัศน์ได้แสดงเห็นถึงทัศนคติที่อยากให้มีการเลื่อนการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากให้กกต.โดยเฉพาะทั้งห้าท่านเนี่ยได้ดำเนินการ ที่จะแก้ปัญหาใน ยี่สิบแปด เขต แปด แปด จังหวัดโดยใช้อำนาจ ของกกต.ได้มีการประชุมและมีมติและออกประกาศให้มีการ รับรองคุณสมบัติแล้วให้มีการลงคะแนน นะครับนี่คือจะเป็นการคุ้มครองสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนไม่เช่นนั้นนะครับกกต.เองก็ต้องรับผิดชอบทั้งด้านอาญาและแพ่งไม่ใช่จะโยนภาระเรื่องนี้ไปยังรัฐบาลผมเชื่อว่าการพูดคุยในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะมีเชิญ ตัวแทนของรัฐบาลก็ดีตัวแทนของพรรคเพื่อไทยรวมถึงพรรคการเมืองและก็รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆเช่นอดีตกกต.อย่างท่านสดศรีสัตยธรรมท่านประพันธ์นายโกวิทผมเชื่อว่าถ้ากกต.ทั้งห้าฟังผู้เชี่ยวชาญ รวมถึง ผู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยน่าจะหาทางออกได้ผมห่วงว่าวันที่สิบเจ็ดเนี่ย สุดท้ายพอเสนอไปเนี่ยกกต.ทั้งห้าก็จะไปฟังที่ปรึกษาที่ผมเรียนไปแล้ว ว่ามีที่ปรึกษาหลายท่าน ที่ได้แสดงวิสัยทัศน์รวมถึงแสดงทัศนคติออกมาว่าจะเลื่อนการเลือกตั้งหรือต้องการให้ปฏิรูปการเมืองก่อนเลือกตั้งเนี่ย มันก็จะมีทำให้กกต.ทั้งห้าเนี่ย ก็อาจจะสับสนได้ วันนี้กกต.นะครับต้องไปตรวจสอบอำนาจหน้าที่ของตัวเองโดยเฉพาะตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ มาตรา สองสามห้า ว่าตัวเองมีอำนาจ และประเด็นอย่างนี้เนี่ยที่ผมได้ชี้ไป ว่ามันมีการดำเนินการมาโดยเฉพาะกกต.ในอดีต นะครับผมเชื่อว่ากกต.หลายท่านที่จัดการเลือกตั้งมาร่วมเจ็ดปีอย่าง กกต.ชุดที่ผ่านมาเนี่ย เขาทราบว่าจะดำเนินการแก้ไขอย่างไรผมเรียนว่าวันนี้กกต.ทั้งห้าท่านควรจะหาที่ปรึกษา นะครับ ที่อยู่ โดยเฉพาะ เขาเรียกว่ามีความเป็นกลางทางการเมือง แล้ว ที่ปรึกษาที่ น่าจะ มีทัศนคติที่ตรงข้ามรัฐบาลเนี่ย ควรจะต้อง รับฟังแต่ว่า ต้อง มีที่ปรึกษาที่มีความเป็นกลางเข้ามาด้วยและกกต.ก็สามารถจะ ใช้ช่องนะครับของกฎหมายตามหน้าที่และดำเนินการให้จัดการเลือกตั้งไปด้วยความสงบเรียบร้อย และเกิดความสุจริตกับทุกฝ่ายนะครับและก็จะไม่มีปัญหาตามมาในการที่จะร้องให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ หรือมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะครับ